สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีช่วงเช้าๆครับผม ไปครับพี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิพาไปอั่นกู้เบ็ด เพราะว่ามื้อนี้สิเดินทางไปงานครับ กู้เบ็ดออกก่อนพี่น้อง แล้วก็กลับมาผมสิมาถ่ายเบ็ดถ่ายเบ็ดใหม่ดวงใหม่ จั่งกลับลงมาหาอยู่หากินคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ด้วยภารกิจและหน้าที่ครับมื้อนี้เดินทางไกลนะครับสกลนครครับผม โอ้ แม่ต่อ เนาะเหยื่อต่อ ไอ้เหยื่อ ต่อเอามาเลี้ยงนี่นะพี่น้อง ไปครับพี่น้องไปลุ้นไปยามนำกันครับสิหมานบ่หมานครับผมไปครับ โอ้น้ำลงแน่เด้อพี่น้อง ถ้าฝนระลอบใหม่ ไปครับ กับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนามุมเก่าๆนี่แหล้วพี่น้อง เหยื่อบ่หล่อนนะครับ ทบติกู เหลือครับ กู บ่อยู่เทื่อปลาถึกเทื่อปลาตาย โอ้ ยังเหลือครับพี่น้อง ไปครับไปลุ้นยามยามนำกัน น้ำลงไหวอยู่เด้พี่น้อง เหลือครับ เหลือ วันก่อนนี่ปลากินดีดีพี่น้องเอ้ย เหงื่อตาย ไปครับ ปลาขึ้นสูงแน่ล่ะหมานบ่หมานก็อย่าว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ การหาอยู่หากิน เขาสูงแน่อยู่เด้พี่น้องเขาหน้าดำครับ โอ้โหเหงื่อเขินเบิด ปะโถ <laughs> กบพี่น้องกบ กบถึก กบถึกพี่น้องกบถึก กบถึกเบ็ด บ่หมานดอกแบบนี้พี่น้อง ใส่เบ็ดปลาแล้วกบถึกนี่ อ่าครับ จึงกลับมาปลดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเก็บเบ็ดมาก่อน ใส่เบ็ดปลาแล้วกบถึกนี่บ่หมานแน่นอนนะพี่น้อง <laughs> อ่าครับ เบิ่งมุมนี้มันสุดก่อนพี่น้อง โอ้ย บัดยามใส่เบ็ดก็บ่กินเบ็ดกบอะ เหงื่อเขินเบิดพี่น้อง เหงื่อเขินเบิดครับ อ่าครับพี่น้องขอเก็บเบ็ด กลับไปก่อนพี่น้องได้กบตัวหนึ่ง งูกินกบบ่พี่น้องห้องอยู่พุ่นครับ พี่น้องเก็บเบ็ดเฮา เก็บมาได้หลายเติบแล้วครับพี่น้อง ตัดออกนำบางช่วงบางตอนเด้อพี่น้องเด้อหม้องมันบ่ถือครับ อ้าว นี่ นี่ถือกบนึกว่าสิบ่หมานพี่น้องหมานอยู่ครับอย่าหมานอยู่ อ่าครับพี่น้องแต้มแดกมาแล้วครับนี่ หนังนี้ยังเหลือครับพี่น้องอ่าครับขอเอาปลาขึ้นก่อนพี่น้องเอาปลาขึ้นก่อน นี่สิบ่มีแต้มมาเด้พี่น้องเอ้ย ยังพอมีแต้มอยู่ครับ ครับพี่น้อง ยังพอมีแต้มอยู่ กบ คือกบแล้วบ่ค่อยหมานในพี่น้องตำอิดครับ หลังขนาดคือตุ้มมือหลด ครับยังพอมีแต้มอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับมาครับ แต้มแรกเข้า เนี่ยปูปล่อยซะก่อนพี่น้อง ไป กบตัวหนึ่งปลาคอตัวหนึ่งเนี่ยพี่น้องไปครับจะไปสรุปแต้มน้ำกัน ครับพี่น้องจึงกูกลับลงมาครับ เหลือครับพี่น้องปลาดึงอู้ ปลาดึงบ่ถือครับ เหลือครับ ตัวนี้เป็นแถวเทิงครับพี่น้องหน้าเทิงติดถนนเหรอครับนี่ ปลามันขึ้นมาอยู่ตัวปลามันตัวบ่ใหญ่ ไปครับเหลือครับพี่น้อง เหลือครับ กูเบ็ดออกก่อน เหลือครับพี่น้องน้ำลงเร็วอยู่ครับเป็นปล่อย น้ำทั้งลุม เหลือครับเหลือเบิด เหยื่อปูเฮากันถือกะ ถือกะ ตัวงามครับ ขอดีของเหยื่อปูเฮา เหลือครับ ฮึพี่น้องกอเขา แม่นบ่พี่น้อง โอ้ยบ่แม่นพี่น้องบ่แม่น ปลาดินอุ้ยแม่นอยู่พี่น้อง แม่นอยู่แม่นอยู่ บ่น่าเทิงปลาบ่ถือถือเสย นี่ นี่อย่าไปดูถูกเนาะพี่น้องเนาะอย่าไปดูถูกเขาครับผม อ่ะครับขอปลดก่อน อยู่นี่ แต้มสองครับ <laughs> นึกว่าปลาบ่ถือถืออยู่พี่น้อง พอได้อยู่ครับปลาหน้าถึงนี่รุ่นนี้นะครับอู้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  อืมอยู่อยู่อยู่ เขาทุ่งแงงเป็นห้องเห้า มันถือกบแล้วบ่ค่อยหมานหรอกตัวพี่น้อง ตำยิดตำกอ อ่าครับพี่น้องพอได้ติดหมอติดไห้นะครับเสานี่ นี่ครับ ปลาขอสองแต้มนะครับพี่น้องกับกบตัวหนึ่งถือว่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะ เบ็ดเก็บเบ็ดลงไปเลยครับพี่น้องอู้เบ็ดยังใหม่ดีอยู่ตัวนี้ มันปลาบ่ถือ เสียง ปลาดินอยู่เบ็ดบ่ อ่าครับพี่น้องขอเก็บเบ็ดก่อนครับนี่ครับแต้มสองมาแล้วพี่น้อง กบตัวนึง <laughs> กบมากินเหยื่อปูนี่นะครับมีแต่ปลาคอกับกบนี่แหละพี่น้อง ปลาดุกนี่ดนๆเทื่อจึงเห็นครับปลาเข็งนี่ถ้าพอ กับปูตัวน้อยแล้วก็ ปลาเข็งตัวใหญ่ครับได้อยู่ดนๆครับผมแต่ว่านี่กบก็ได้ดูครับ ผู้เฒ่าเพิ่นว่ากบกินเบ็ดอันกับปูเป็ดปลาคอแล้วคือ อัน บ่ค่อยหมานแต่ก็ยังดีครับยังได้อยู่ได้ปลาคอแล้วสองแต้มไหมครับพี่น้องเก็บเบ็ดก่อน ไก่สิเบิดนะครับพี่น้อง ครับเก็บมาได้หลายเติบแล้วครับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเสาๆเนาะพี่น้องเนาะ อ้าวพี่น้องแต้มสามครับ อ้าวแต้มสามคือมิดซีดี แต้มสามโอ้ตายพี่น้อง แต้มสามเขาตายครับเหยื่อปู <laughs> อ่าครับพี่น้องถือว่าโอเคอยู่ครับแต้มสามแต้มสาม แต้มสามเขาตายครับพี่น้อง อ่าครับตายก็เอาไปเฮ็ด ปลาเค็มเนาะพี่น้องเนาะ เกือบไปกินครับได้อยู่ครับผมอ่าครับขอปลดก่อนครับสิเบิดเด้อครับพี่น้องเม็ดเหลืออยู่บ่กี่หลังครับนี่ครับ ออกเก็บออกครับพี่น้องเทื่อพี่น้องเพิ่นอยากมาใส่น้ำ ครับ ไม้เฮา เขาหน้าดำนี่ก็โอเคอยู่ครับตั้งแต่นี่เป็นข้าวเจ้าเด้อพี่น้องเด้อนี่ข้าวเจ้าครับ ไปครับกูเก็บเก็บน้ำกัน จะมาว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ มือเฮาว่างเฮาหยังกับมาหาอยู่หากินพอได้ปูได้ปลาติดหมอติดไหครับ ไปครับพี่น้อง ได้ซ้ำใดเฮาเอาซ้ำนั้นนะพี่น้องกันหาอยู่หากินเออ ไม้นี่ น้ำลงเร็วอยู่พี่น้อง นึกว่าเป็นน้ำสิอยู่ครับไข่อยู่ครับเพิ่นเปิดท่อระบายให้เพิ่นครับห้องอยู่ไกลๆครับหม้องคู่คู่ใหม่เพิ่นครับ พุ่นครับคู่กันการพุ่นเรื่อยต้นตาลไปพุ่นประมาณ เกือบสองโลได้พี่น้องนั่น แนมนี่สิคือจังไก่อยู่ครับแต่ว่าต้นไม้ก็ไผ่ยังมันใหญ่นะครับพี่น้อง นั่นนะครับสนามหาอยู่หากินสนามไม้ปลาคอใหญ่ผมครับ ยามหนาแดงเนาะหนาเขาถอเขายัง ที่พาลงไปใส่หนองครับผมมีเวลา ครับ หลังคืนก่อนตัวนี้ครับนี่ อ่าครับพี่น้องขอเก็บเบ็ดก่อนครับ ผ่านบัตร ผ่านบัตรเอาใส่แถวดุมในพี่น้อง เห็นแต่หัวครับเขาสูงปานใดครับพี่น้องเราสูงร้อยเจ็ดสิบครับนั่น อย่างถึงขั้นคูหน้าเลยครับนั่นอ่าครับพี่น้องมันหมานครับ ครับพี่น้องรีวิวชีวิตติดดินครับผมโดยดุงอุบลครับ เก็บแล้วละครับผม ยามแล้วล่ะสำหรับเหยื่อปูเฮา ก็สรุปครับผม ปลาปลาคอสามโตครับ ตายตัวหนึ่งแล้วก็กบตัวหนึ่งครับ <laughs> กบหลงมาถือเบ็ดนะครับพี่น้องแต่ตามมันสัญชาตญาณมันก็กิน เพิ่นก็กินมันปูกินปลาอยู่แล้วนะครับกบนี่ครับ กินของเน่า กินของสดครับผมกบนี่กินไส้เดือนเนาะไส้เดือนก็เป็นเป็นหลัก แต่ว่าช่วงนี้อัน พายุเข้าครับน้ำมัน สะน้ำมันหลวดขั้นคู่หน้าอีกเดือนนี้ เมื่อไส้เดือนนี้เพิ่นสิบ่ค่อยเห็นครับเพิ่นก็เลยพอหยังก็คือกินนะครับเพื่อนกับคนเฮานี่นะครับกินเพื่อประทังชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ แต่การหาอยู่หากินก็มีมือมานมือบอเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าไหลติดหมอติดไทยซำใดเฮาก็เอาซำนั้นครับผม สำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าบ่ได้ขี้หายเนาะพี่น้องเนาะแล้ว อัน เสาแล้วง่ายอยู่ครับพี่น้องนี่ การหาอยู่หากินครับนี่นะครับ ผมลุงอุบลครับผมฝากส่องรีวิวชีวิตติดดินนำแม่เด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดใบ นี่แหละครับ ฝากพี่ฝากน้องสำหรับคนที่อยู่ห่างบ้านไกลบ้านเนาะพี่น้องเนาะอยู่เมืองนอกเมืองหน้าอยู่เมืองไทยแน่กันตายเนาะพี่น้องเนาะที่พักพากัน ไปสู่การสู่งานครับไปหาฝัน เพื่ออันเก็บออมมาสร้างบ้านสร้างอัน เมืองเฮาอยู่บ้านเกิดเมืองนอนเฮาอยู่ไสก็บ่ทอบ้านเกิดเมืองนอนดอกพี่น้อง สำหรับผมก็เฮ็ดงานอัน อิสระครับเฮ็ดงานที่เจ้าของมักครับผมเฮ็ดงานเกี่ยวกับความบันเทิงครับ ไปกลับแน่หรือไปต่อแน่ก็ขึ้นเหนือล่องใต้ไปมาเบิดนะครับผมสำหรับผมนี่ อยากพักผ่อนครับได้ปลูกบ้านอยู่กลางทุ่งกลางนานะพี่น้อง เพื่อยามเฮากลับมาทำงานเมื่อยๆล้าๆนี่นอนหลับโอ้ยมีแห้งนอนแสบพี่น้องนอน เพลนก็บ่ตื่นพุ่นน่ะยามเวลาพักผ่อนของผมนี่อยากให้เวลา พักผ่อนร่างกายได้หลายครับ อ่าครับฝากพี่ฝากน้องสำหรับการหาอยู่หากินอันกูเวทเสาร์นี้เนาะพี่น้องเนาะอ่าครับได้แต้ม ลาพี่ลาน้องไปไปกับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าเนี่ยนะครับ สำหรับมื้อนี้ลุงอุบลกับสองรีวิวชีวิตขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญเนาะพี่น้องเนาะไปหาการหางานหาเงินหาทองก็ขอให้ได้เงินได้ทองกลับบ้านได้หลายครับผม สำหรับผมกับผมมีหยังหลายครับผม ก็หาอยู่หากินนี่นะครับเลี้ยงครอบเลี้ยงครัวไปนี่พี่น้องพี่น้องเนาะ มีภาระหน้าที่เฮาก็แบ่งกันไปครับแต่ไหนก็เช่นเคยครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกอันยอดซับยอดวิวทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ แวะเวียนเยี่ยมยามถามข่าวคือเก่าครับผมไปครับพี่น้อง ปลาครับกบผลไปครั้งครับได้กบลงลงได้กบลงตัวหนึ่ง <laughs> ไปครับพี่น้อง